ของเล่นที่อยากให้ใครรู้ในบ้านกับเฮียหล่อร้าน O Corner มาบุญครอง
มันมี sword อันหนึ่งใช่ไหม
อืม
ใช่ไหมที่ของของวีอ่ะ ที่ถือได้ที่ที่ต้องใช้วีกับนันชักเล่น
ไอ้ภาคนี้ไม่ได้เล่นเออไม่ได้เล่นอืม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 
นะผมมีผมมีตัวขี่นกอยู่
อืมอืม
<coughs> บางทีก็ ของพวกนี้ก็ อยู่บ้านทั้งนั้นนะส่วนใหญ่ไม่ค่อยอยู่ไหน นี่มันทำอะไรวะ บัต ไม่มี
วางป้ายอะไรไหมเฮียตัวนั้นเหมือนกับวางป้ายอะไรสักอย่างไม่มี
ไม่ไม่มีมันไม่มีในรูปเลยมันไม่มีในรูป
<laughs> เออว่ะไม่ได้มี accessory มา
อืม อ๋อมี plate
อ่านั่นแหละผมว่าวางนั่นแหละอืมวางเพจอืม
อ๋อไว้ตั้งเพจอืมตั้งเพจนี่ไง
เพิ่มมูลค่านิดนึง
มันจะมีแบบ
อ่า
run serial มันก็ไม่ run serial หรอกก็แค่บอกว่าเป็นรุ่นหนึ่งต่อสี่
นี่มันคือตำนานโลโตะอะ
มัน มันก็เออ
<laughs>
นี่ไงมันเป็นตัวที่ร้อยสิบแปดเนี่ยมันจะมีเขียนไว้อยู่ตัวที่ร้อยสิบแปด
อ่าร้อยสิบแปดอืมแสดงว่าต้องมีแค่เก้าเก้าเก้าแน่ผมว่าไม่แน่
ไม่รู้น่าจะ run run serial แหละแต่ไม่รู้เท่าไหร่
อืม
เรื่องปกติของ
นี่ถ้าจะเปลี่ยนแอคท่ามันทำยังไงเฮียต้องถอดใหม่เลยเหรอ
ถอดถอดแค่แขนข้างนี้แหละ
อ๋อมันเดี๋ยวมันจะมีแขนให้อีกอันแบบอีกอีกซองหนึ่งใช่ไหม
ไม่ถอดกับตัวมันจะมีตัวตัวแบบ ตัวเป็นเป็นถือดาบห้อยออกมาอันนี้เป็นถือเป็นดาบไว้ข้างหลังไขว้หลัง
อ่าอ่าอ่าก็แสดงว่าต้องเปลี่ยน body มัน
body กับแขนข้างหนึ่ง
อ่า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 
กระดาษ
อืม
ของเล่นคนของเล่น
เฮียว่าตัวนี้ในประเทศไทย มีกันกี่ตัวได้เฮียว่าตัวนี้
ไม่ค่อยเยอะครับ ไม่ค่อยเยอะ
อืม
น่าจะ ไม่เกินสัก ยี่สิบสามสิบตัวเพราะว่าคนที่เล่นเซลดาน้อย <coughs> ส่วนใหญ่ก็จะไปเล่นตัวที่แบบ ทรานส์ฟอร์เมอร์พวกจากในหนังมากกว่า
อ่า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 
จากในเกมถือว่าน้อยมาก
อืม อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเฮีย
<laughs> เรียบร้อยแล้วแค่นี้แหละแค่นี้แหละแค่นี้
ใช่ไหมเอ้าจริงเหรอ อ่าแล้ว ผมนึกว่ายังไม่เรียบร้อยเลยเนี่ย
มันก็สวยดี
สวยสวย สีสดใส ดูแล้วสบายตา
มันเป็นมันเป็นไม่ใช่ Link of the Wild ไง
อ่าอ่า
อ่า Zelda Link of the Wild ผมมีแต่ว่าที่เป็นตัวขี่ม้าแต่ว่าไม่ได้ไม่เคยแกะออกมา
อืม ลิงก์ไอตัวนี้ทรงนี้ที่มันอยู่ในภาค Fighting อะนะใช่ไหม
ใช่
นะอืม
มันคนละแบบ
แต่คนออกแบบคือคนเดียวหมดเลยไหมเฮีย
ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่นะ
มันมันหลายบริษัททำแต่
ไม่ไม่คือคนออกแบบตัวลายเส้นของตัวเซลดา
มันก็ต้องใช้ลายเส้นของเดิมของเจ้าของเดิมดิ
อ่า
ของ Nintendo แล้วค่อยเอาเอาไปให้ Nintendo proof
อืม
proof เสร็จแล้วก็ขอลายเส้นมาเพื่อมาทำตุ๊กตา
อ่าอืม
เอออย่างนั้นแหละ เวลาทำลายเส้นพวกนี้เสร็จเขาก็จะต้องเอาแบบหน้าอย่างเงี้ยพกไปให้เขาดูว่า หน้าเนี่ยผ่านไหมอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม
แล้วเดี๋ยวพอพอเขา proof เสร็จแล้วก็ ก็ต้องเอาตัวเต็มเงี้ยไปโชว์
อืม
อืมเขาก็จะดู detail ว่าเออมันผิดพลาดตรงไหนไหมนู่นนี่นะ
อืมอืมอืม
ก็เอามานี่แหละ ถ้าไม่โชว์ก็อยู่ในกล่อง
ใช่ สวยแต่ในกล่องก็ไม่ก็ไม่ได้ไม่มีไม่มีใครให้เห็นอีก
ประมาณ
อืม โอ้ยคุ้มแล้วเนี่ยมามาร้านเฮียเห็นตัวตั้งสองหมื่นเป็นบุญตา
เออ <laughs>
แล้วเฮียจะวางไว้กี่วันนั้นเนี่ย
หมายอันเนี้ยเหรอก็วางไปเรื่อยๆแหละมีคนซื้อก็เอาก็ขาย
เดี๋ยว อ่า
แต่ว่าไม่ซื้อก็เก็บเองส่วนใหญ่ก็จะชอบเก็บเองอยู่แล้วถ้าเป็นพวกเกี่ยวกับเกมอ่ะ
อืมอืมอืม
อืม ผมเก็บอยู่แค่สองสามอย่างเองเก็บเซลดากับเอ่อ พวก Last of Us พวกไอไอ Final
อืม
อ่าถ้าชอบหุ่นยนต์ก็เก็บพวกไอ้ Titanfall พวกอะไรพวกนี้
อ่า
อืม
อืมอืม
ก็เก็บเยอะแล้วแค่นี้ก็ รู้สึกมันมันล้น ล้นแบบแบบล้นแนวแล้วมันแหกแหกแหวกไปเยอะ
อืม
อืม
มันต้องเลือกสายหน่อยไอ้พวกนี้เวลาเก็บอืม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 เออใช่
โอ้ กี่บาทนะ กี่บาทละแก
ถ้าจะเอาทุกแนวมันก็ <laughs> น้ำหนักกี่กิโลเฮียตัวนี้
อ่า โอ้หนักอยู่หนักอยู่ อะ อ๋อสี่หมื่นกว่าบาทครับ มาเลย มีไซส์หนึ่งต่อสี่ มันก็เลยใหญ่ อันนี้สี่หมื่น ใช่ครับสี่ โอ้หนักเหมือนกันนะ
อืมอืมหนักเลยนะสิบโลได้อ่า
เกือบสิบ เกือบสิบโล เกือบสิบโลอยู่
เฮียกำลังอัญเชิญใช่ไหมเนี่ยหาที่อัญเชิญก่อน
ยัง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 ใจเย็นท่าน
เออ
ต้องวางต้องเคลียร์ของก่อน ไม่เคลียร์ของไม่ได้ อยู่ดีๆนะมึง
เนี่ยอยู่อย่าล่วงนะเนี่ย
โอ้ล่วงล่วง
ไม่ได้ไม่ได้อย่าเสี่ยงอย่าเสี่ยง
ไว้พื้นละ
อ่าพื้นไว้ก่อน
นี
play safe
่
อ่า
เซฟ
อ่า
จริงๆมาแทนโลโต้นี่แหละ
อ่าตำนานโลโตโลโต
โลโต้จะเอาออก
อ่า อ่า <laughs> โอ้ยตายแล้ว อ่าเฮีย
เออ
ใครมาก่อนเนี่ยตำสองตำนานเนี่ย
ไอ้นี่มาก่อนเนี่ย
อันนี้มาก่อนนะ
มาก่อนมาก่อน
แล้วเฮียว่าใครดังกว่า
ที่ญี่ปุ่นเหรอที่ญี่ปุ่นไอ้นี่ดังกว่า Dragon Quest ดังกว่า
ดังเพชรดังกว่านะอืมอืม
ใช่ มันต้องมีดาบ
อืม
อัญเชิญขึ้นเสา
อืม เชิญขึ้นเสา เฮียเก๊กหน่อยได้ไหม
หา
เก๊กหน่อยได้ไหม เก๊ก
เก๊กเข้ามา เก๊กจะถ่ายด้านหน้าอย่างเงี้ยเหรอ
อา ใช่ๆ
โอ้
แบบเก๊ก แบบให้เฮียแบบถือ
โหกูไม่ได้ร้านขายโมเดล
<chuckles> ถือแบบ
อ่าอ่า
ไหม อา ๆ อา แหม ถ้าร่วงนี้ผมคงต้องซื้อเฮียแล้วล่ะ
โอ้มึงสั่งให้กูเองนะ
อา
อ่า
นี่ โอเค อา อัญเชิญเลยคราวนี้ <chuckles>
เอ้ยแต่ข้างหลังสวยนะ
ตาม เออใช่
ข้างหลัง เป็นลาย
มันควรจะไม่มีใคร อะไรบังข้างหลังอะ
เออ
เอาไงอะ
คือยังไง
เฮีย ผมว่า ผมว่า เนี่ยมันจะต้องเอียงแบบเนี้ย เพราะว่าคนจะได้เห็นข้างหลังตรงนี้ด้วย เข้าใจไหม เหมือนกับ เหมือนกับตูดม้าตัวนี้น่ะ คือมันจะอยู่ตรงกลางไม่ได้ เออ
อ๋อข้างล่างมีลายด้วยนะ
อืม ๆ อา ผมเซฟไว้ให้ ไม่ต้องกลัว
อ๋อมันไม่มันไม่ค่อยหล่นเนาะ
เออ
อ่ะประมาณนี้ อ่ะดูอลังอลัง
อลังไหม?
เจ้าของเจ้าของร้านบ้าเซลดา
อืม
แต่ถ้าเป็นนกอ่ะสวยกว่านี้อีกถ้าเป็นนกไอตัวนั้นอ่ะ
อา
ออกมาของเซลดา เดี๋ยวว่าจะมาแกะดูอยู่ หนึ่งต่อสี่หนึ่งต่อหก
เรียงราคาให้หน่อยเฮีย ตัวนี้
อ่าราคาปัจจุบันก็แปดหมื่นกว่าบาท
ตอน อา ตอนที่เฮียได้มา
สามหมื่นกว่าตอนนั้นออเดอร์
อา อา ตัวล่าสุด
ตัวดู มันสอราคาพลีมันประมาณสองสองหมื่นแปด
อา
ปัจจุบัน ออกมาเพิ่งออกมาได้อาทิตย์เดียวอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ย
อา
ขึ้นไปห้าหมื่นแล้ว
อา แล้วเกมแห่งตำนาน
เซกิโลเหรอราคาปกติครับไม่ไม่ไม่ได้ขึ้น
ปกติ อ๋อ
ไม่ได้ขึ้นเยอะอืม
อืม ๆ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  ต้องรอภาค สอง ก่อน อะไรแบบนั้น
อะไรประมาณ
อา อืม เรียกว่าขายหมดนะเฮียนะ ขายหมดนะไม่ได้ อา
อ่ามีเงินมาผ้าหลุดครับ
อา มีเงินมาผ้าหลุด อืม
นะ อันนี้เราก็แพ็คกลับบ้าน
มาจากมาจากไหนเฮีย ชิปมาจาก
นี่มาจากเมืองจีนเหรอครับ จากฮ่องกง
ฮ่องกง
มันรันซีเรียลด้วยก็เลยร้อนหน่อย
อืม
ไอ้อยู่ แต่กล่องอ่ะไม่ค่อยสวย กล่องผมว่า
มันดูงานแบบนะ
<laughs>
นะ มันเหมือนกับ
คือคือตัว pop-up มันอ่ะไม่ค่อยสวย มัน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 ไปขยายไฟล์
อ่าใช่
คือ
ความละเอียดมันดูไม่เนี้ยบ ไม่กริบไม่กริบ
นี่ครับ แต่ก็โอเคครับ ซีเรียสดิ กล่องเนี้ยเท่ดีอ่ะ มองไกลๆนะ พอมองใกล้ๆก็จะรู้สึกเบลอ
อืม
ๆอ่าแกะกล่องเหมือนกับ อะไรนะ พี ห้า Pro เลยนะ
อ่า
เดี๋ยว เดี๋ยวดราม่าอีก
เฮียยกแบบค้างให้หน่อยได้ไหม อ่า แบบแอคชั่น โอ้โห กองแหม
อืม ครับ
โอ้โห ตาย อืม
กล่องอรัง เนี่ยครับ มาชมได้ครับ โอคอนเนอร์มี
ชมได้ อัญเชิญเรียบร้อยแล้ว
อันใช่แล้ว
อืม
เดี๋ยว ถ่ายพี่อ้อยอีกแล้วดูดูหน้าพี่อ้อยถ่ายอ๋อ
ใช่ใช่ใช่ เครียด เครียดใช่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 บอกเอาอีกแล้ว
อ๋อ มาอีกแล้ว
หาเรื่องเสียตังค์อีกแล้ว เออ
จริงๆคิดไปคิดมาว่าจะเอาไอ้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 ตัวของไอ้นี่มานะสกายวอร์ด
อืมอืมตัวภาคนู้นเหรอ
ภาคสกายวอร์ด
อืม
มันเป็นมันเป็นภาคเซลดาขี่นก
อ๋อแสดงว่าเฮียมีอยู่ที่บ้าน
มีว่า
ตอนนี้เป็นราวตากผ้าอยู่
ก็ เขาบอกแล้วว่าให้มึงไปเช่าพื้นที่สนามหลวง
<laughs>
เอามาแทนเซกิโร่มันจะสวยไหมผมว่าสวยนะมัน
สวยสวย ใช่มัน
สวยแทนเซกิโร่น่าจะสวยกว่า
มันไม่เข้ามันไม่เข้าอยู่ตอนนี้
ไม่เข้า เออเดี๋ยวไปเอามาก็ได้ไหนๆไม่อยู่ที่บ้านก็อยู่ในกล่องน้ำตาล
<laughs> อ่า อ่า
ไม่ได้ไม่ได้โชว์เขาเลย
อืม
เนี่ยเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูชื่อ
เดี๋ยวว่า
อ่าอ่า
ที่สนามหลวงมันจะพอเพียงกับของของแก
เด้
ครับ
อโอ้แล้ว เอาแล้ว นี่ นี่คือการ ประชดประชันเฮียไหม
<coughs> ใช่ครับ
แบบนี้ <laughs> แต่ทำไมเฮียไม่ตอบโต้เลยอ่ะ
ฮะ
เฮียไม่ตอบโต้เลยเหรอ
ไม่เราเราเราอยู่นิ่งๆก็พอ
อ่า
ใช่ไหม
<laughs>
Skyward นี่ ดูดิอยู่ไหนวะ มีคนโชว์ไหมวะ เนี่ย Link on Lob Wing ห้าหมื่นกว่าหกหมื่น
อืมอ่า
เนี่ยตรงนี้
ห้าหมื่นกว่าไปแล้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้
เออดูดูแบบ
ดูดีไหม
เออดูดีดูดี ดูอลังดีดูอลังดี
เนี่ย
อืม
แต่มันจะไซส์นกใหญ่แต่ว่า ไม่ผมไม่รู้ว่าไซส์มันขนาดไหนไง
อืมอืมอืม
เออ ไม่ไม่เคยแกะเลย
เอายังไม่แกะอีกเหมือนกันอยู่ในกล่องโอ้ยตายแล้ว
ยัง อยู่ในกล่อง เก็บมาสิบกว่าปีแล้ว
อืมอืมอืมถึงเวลาแล้ว พี่อ้อยบอกพี่อ้อยตกใจเลยพี่อ้อยบอกแอบแกะไปแล้วอ่ะ
เอาจริงเหรอ ก็ดูราคาเดี๋ยวแต่ละตัว หกหมื่นเจ็ดหมื่น
เออ
นี่คือการเก็งกำไร
การเก็งกำไรเลย
เออจะจะซื้อโมเดลอะไรที่แบบแบบ
ล้วนๆเลย
มีมูลค่า มันก็มันก็ต้องบางบางอย่าง
อืมอืม
ตอนนี้ในตลาดมันก็จะมีเอ่อ เซลดา แล้วก็ไอ ชื่ออะไรนะ ไอ Dark Souls
อ่า
อ่าพวก Dark Souls พวก Elden Ring อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ก็มีราคา แต่ว่าถ้าเป็น Elden Ring รุ่นใหม่ๆก็ ต้องซื้อตามบริษัท ซื้อตามบริษัทดังๆ
อืมอืม
แต่ถ้าเกิดบริษัท ธรรมดาธรรมดาก็ไม่ไม่ไม่คุ้มที่จะซื้อเพราะว่าบางอันราคาก็ไม่ขึ้น
เกมเกมที่อยู่ฝั่งอ่าเก้าสิบนาฬิกาเฮีย
เห็นไหมวะอ่า
อ่า
อ่า
<laughs> อันเนี้ย <laughs> ถือว่า
อ่าครับ ถือว่าถือว่างานดี
อ่า
ต้องยอมรับว่ามันเป็นมันมันเป็น ตั้งแต่สมัยที่มันออกมาแล้ว ในในใจพี่เวลาเล่นเนี่ยพี่ถือว่าพี่จะซื้อพวก limited คือแถมโมเดลเพราะเนื่องจากว่าจะคิดในใจว่ามันคือ ซื้อโมเดลแถมเกม
อ่า
ไม่ได้ซื้อเกมแถมโมเดล
อ่า
เพราะว่าทาง Ubisoft เคยบอกแล้วว่า เขาอะโฟกัส ตัวโมเดลที่จะทำออกมา limited ในยุคนู้นอ่ะ
อืม
เออก็เลยทำให้ Assassin เนี่ยตั้งแต่รุ่นแรกๆอ่ะงานมันดีหมด แล้วคนก็หากันเยอะ แค่นั้นแหละ
อืมอืม
แต่ว่าพอพอ หลังๆมาที่ออกออกมานี่เขาก็พยายามใส่ detail อะไรเข้าไปแทนที่ว่าจะเป็นตัวโมเดลล้นๆ
อืม
อืมเขาก็จะใส่พวกพวกพวกเนี่ยพื้น
พวก prop พวก prop นะอ่าอื
พวกอ่าพวก prop ขึ้นมา
ม
แค่นั้นเอง
อืมอืมอืม
ก็คิดว่าดีครับตัวนี้ก็น่าเก็บ
อืม
เออ Black Flag ก็น่าเก็บ
อืม
เออ คือน่าเก็บทุกตัวแหละถ้าใครไม่เคยไม่เคยรู้ว่า Assassin จริงๆแล้วมันหลายๆตัวมันก็มีคนเล่นอยู่
อ่า
แล้วก็บางตัวเนี่ย Assassin ไม่เคยบอกแอป Ubisoft ไม่เคยบอกคุณเลยว่า มันมีแค่ ร้อยตัวหรือสองร้อยตัวก็ไม่เคยบอก
อืม
จนนักสะสมต้องมาหากันเอง
อ๋อว่าแกตัวที่เท่าไหร่
อ่าใช่ใช่
จบที่เท่าไหร่ตัวเลขนะอ่าอ่า
อืม
อืม
แล้วถึงจะรู้ตอนหลังว่าบางตัวมีแค่ร้อยตัวอะไรอย่างเงี้ยบางตัวมีสองร้อยตัว
อืมๆอา เพราะตอนแรกคน หลายคนก็คงคิดว่า โอ้ คงมีเยอะแหละมั้ง อะไรประมาณนั้นอาๆ
อ่าประมาณนั้นใช่ใช่หลายหลายหลายๆคนนักสะสมอเมริกาในยุคนั้นน่ะก็ไม่มีใครซื้อกัน เพราะว่าเขาก็คิดว่าเฮ้ยมันก็คงมีแหละอะไรเงี้ย
อืมๆ เออๆ
เออแล้วปรากฏว่า พอ พอหลังจากนั้นปุ๊บ บริษัททุบโมทิ้ง
อืม
ทุบโมหมายถึงว่าทุบโม
ไอ้ตัวบล็อกของมันอะอาๆอืม
บล็อกอะที่ทำ ก็เลยมีแค่นั้นเลย
อืม
พอมีแค่นั้นเลยบางตัวเนี่ยมีแค่แบบ ห้าร้อยตัวสามร้อยตัวซึ่งแบบบางจากจากในเว็บไซต์บริษัทนะไม่ใช่เออไม่ใช่พวกแม็กฟาเลน
อา
ไม่ใช่พวกไอ้ยี่ห้ออื่นที่มาทำอ่ะ
อือ ๆ ๆ
อ่าตัวของบริษัทเองอะทุบโมทิ้ง
อืม
มันก็เลยทำให้แบบว่าของพวกเนี้ยมันแบบบางคนไม่เคยเห็น ก็จะนึกว่าแบบเฮ้ยของจีนหรือเปล่าจริงๆแม่งเป็นของบริษัทเนี่ยแหละ
เออ
เออแต่มันทุบโมทิ้ง
อือๆๆ
มีหลายตัวอยู่ ก็มีตัวตัวพวกแบบ Unity ส่วนใหญ่ที่หายากๆแบบพวก Unity พวกเอ่อ Black Flag
อืม
อ่าเนี่ยหายาก
ก็แสดงว่าตัว ตัวในภาค สอง ภาคนี้ก็โด่งดัง
มันดัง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 เพราะว่าอย่าลืมว่า
ดัง ๆนะอืมๆ
Assassin ทำโมเดลออกมาถ้าไม่นับว่าโมเดลที่เป็นนินจาผู้หญิงคนเนี้ย
อา
ก็จะมีภาคที่เป็น Odyssey
อืม
ตัวหนึ่ง ที่เหยียบหัวสิงโตหรือสักอย่างอ่าอยู่ยืนยืนอยู่เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง
อา Valhalla ด้วยไหมเฮีย Valhalla มันเลือกผู้หญิงได้ด้วยไหม? ภาคอื่น ๆอาๆ
จริงๆใช่
ๆ ๆ ๆ ๆ
แล้วก็มีที่ที่เป็นลูกผู้หญิงกำลังสู้กับจระเข้
อืม
อ่านั่นแหละนั่นก็อีกตัวนึงเคยเห็นนะ
โอ้ ไม่เคยเลยอะ
เออเนี่ยใช่ใช่
เออ
ซึ่งแบบพวกนี้ตอนที่ขายแรกๆก็แปดเก้าพันแล้ว
อืม
ใครจะไปซื้ออ่ะ
อา ในยุคนั้น ตอนนั้นอืม
ใช่ใครจะไปซื้อทุกคนก็จะบอกแพง
อาๆๆ
เอออะไรอย่างเงี้ยคือคือ
แต่ตอนนี้เข้าไปแล้ว
ตอนนี้ก็หลักหมื่นแหละแต่มันไม่เยอะเท่าไหร่หรอก
<chuckles> อาๆอา ๆ ๆ
แต่เพียงแต่ว่าแค่จะซื้อเริ่มต้นน่ะมันก็
สตาร์ต
มันก็เป็นกำแพงที่แบบสูงมาก
อา
ร้อยสี่สิบเก้าเหรียญร้อยเจ็ดสิบเก้าเหรียญในยุคนั้นนะนะ
อืมๆ
ตอนที่ดอลลาร์แบบสามสิบกว่าบาทก็ดูดิก็เท่าไหร่แล้ว บางคนก็ไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้องซื้อของแพงอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม ๆ
จนสุดท้ายไอ้เมืองจีนอ่ะทนไม่ได้ก็เลยเอาโมของภาคสามเอาพวกเนี้ยไปก๊อปอีกทีหนึ่ง
อืม
เออไปก๊อปออกมาแล้วทำให้แบบว่าตัวมันใหญ่ขึ้นเพราะเนื่องจากมันต้องใช้โมเดล standard แล้วก็บล็อกเพิ่มตัวมันก็เลยจะใหญ่ขึ้นนิดนึง
อ๋อ สเกล มันก็จะ จะมีความหนาขึ้นอื
หนาขึ้นนิดนึงเออนั่นแหละ
มๆ อืมๆ
แบบมันมันก็คนละแบบกัน
อือ ๆ ๆ ๆ
แต่ถ้าถามเก็บได้ไหมก็เก็บได้หมดอ่ะใจรักก็ ใจรัก Assassin ก็เก็บ Assassin
อืมใจรัก
อย่าเก็บ
Zelda ก็ Zelda อาๆ
เก็บเซลด้าใช่แต่ว่าบางทีแบบก็อย่างที่บอกเซลด้ามันเหมือนปีนภูเขามีดหน่อย
อืม
มันก็แบบถ้าจะรักถ้าจะเอาจริงๆแล้วก็เล็งเห็นว่า future มันดีอ่ะ เวลาเราเบื่อมันอ่ะเรามันยังขายได้ไง แต่ว่าถ้าเกิดของเล่นบางอย่างเราเบื่อแล้วจริงๆเรากลับขายไม่ได้ก็มีนะ
อาใช่
ทั้งทั้งที่เราเราเรามั่นใจว่าสินค้าชิ้นเนี้ยอุ้ยตอนนั้นแม่งแย่งกันชิบหายเลย ทำไมตอนนี้ขายไม่ได้อะบางทีบางมุมมองเนี่ยมันก็คือ
อืม
คือความพึงพอใจของเขาเรียกว่า first impact ในยุคนั้น มันทำให้เราแบบว่าอยากได้มันขึ้นมาแต่พอเราเอาซื้อมาจริงๆเข้าบางตัวมันไม่มีมันไม่มีมูลค่าของมัน
อืมๆ อืมๆ
มันมีมูลค่าจิตใจว่าเออสวยแต่อันนั้นหมายถึงมูลค่าที่คุณโชว์ให้ลูกคนอื่นเขาดู แต่พอคุณจะขายมันเนี่ย
มันทำไม่ได้
มันอ่ะไม่มันไม่อยากมันเกาะหาคุณไว้มันไม่อยากไปจากคุณ
อืม อืมๆๆ
เข้าใจป่ะมีเนื้อเออนั่นแหละนั่นเป็นอย่างนั้น
อืม ๆ
พอดีผมชอบนี่หน่อยมันก็เลยเลือกเอา
เห็นเฮียเปิด Front Mission อยู่ มันมี figure ของ Front Mission ไหมเฮีย
มีครับ
มีเหรอ?
Square Enix เคยทำ Front Mission ออกมา
เออ
เป็นเป็นเป็นโมเดลนี่แหละตัวประมาณขนาดคืบหนึ่ง
อา ไม่ได้ใหญ่มากอา
อ่ามันมีมันมีประมาณสี่ตัวมั้งผมจำไม่ผิด Front Mission
อา สี่ แบบ
สี่แบบสี่แบบสี่แบบแล้วก็แล้วก็มีอาวุธอ่ะให้สลับใส่กันได้
อาๆ เป็นคอลเลกชันอืม อา
มีสี่เบอร์ อืมนั่นแหละ
แสดงว่ามันออกในตอนยุคของซูเปอร์เลย ไอ้ตัวนั้น ไม่
เพจหนึ่ง
อ๋อ ยุคของ Play หนึ่งนะอา
ยุคเพหนึ่งเพหนึ่งยี่สิบปีก่อนยี่สิบกว่าปีก่อน
ๆ อา แสดงว่าตอนยุค Play ยุค Play อ่า ยุคซูเปอร์นั้นยังไม่มีพวกสินค้าของสะสมในลักษณะแบบนี้
มันมันมีเป็นตุ๊กตุ่นออกมา
อา เป็นตุ๊กตุ่นห้อยกับ อะไรแบบนั้นเหรออา
อ่าเป็น keychain อ่ามีออกมาแต่
ๆ ๆ อา อา แต่ยังไม่ได้ถึงขั้นแบบมาต่อยอดเป็นแบบลักษณะ
มาเป็นโมเดลอะโมเดลจริงๆอะไม่มี
แสดงว่าเพิ่งมาในยุค Play หนึ่ง ถ้าในวงการเกมนะ
เพเพหนึ่งใช่
อา ๆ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 
เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างไงเนี่ย Front Mission ตัวเนี้ยก็จะมีโมเดล
อื
เห็นไหมเห็นไหม
ม
อ่า
อันนี้ภาค สาม ก็ของ Play Play สอง แล้วไหมเฮีย ถ้าภาค สาม นี้
อันนี้คือ Front Mission Collection อันนี้คือรวม story หนึ่งสองสาม
อ๋อรวมอา หนึ่ง สองสาม
แล้วก็จะมีหุ่นพระเอกให้สามภาค
อาๆ
อ่า
ๆ ๆอา
อย่างเงี้ยสามภาค อันนี้อันนี้คืออันนี้คือจุดเริ่มต้น
ซึ่ง อา
อ่าแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ย Square Enix เขาก็เลยเริ่มทำโมเดลพวกนี้ออกมาขาย
อา ๆ อายุอานามมันกี่ปีแล้วเฮียตัวนี้
กับเพหนึ่งอ่ะ อ่าเท่าไหร่ละ
สามสิบปีแล้วเหรอ เกือบจะ สามสิบ แล้ว อาตีไว้อาโอ้โฮ
สามสามสิบแหละใช่ครับนั่นแหละเป็นอย่างนั้นอันนี้มือหนึ่งอันนี้มือหนึ่ง
อา อา ๆ ๆ
อะไรพวกเนี้ยมันมันก็เป็นของแปลกอ่ะ
อืม
เออ บางคนก็ไม่อยากซื้อหรอกเพราะว่าโมเดลสมัยก่อนมันมันขยับพวกนิ้วขยับอะไรไม่ได้เยอะ
อา มันโดน fix ไว้เลย
เออมันก็คือยืนนิ่งๆนะ
อาๆ อา
เหมือนไอ้เหมือนกับตอนตอนนี้ที่เพิ่งออกกับ Front Mission ห้า
อา
ที่มีโมเดลอ่ะมีหุ่นยนต์เนี่ยนะ
อะฮะ ๆ
อ่าซึ่งมันมันก็ขยับอะไรไม่ได้เยอะไง
อื
อืม
ม
ที่มันแถมมามันก็ก็เป็นของแถมอ่ะมันกลายเป็นว่าเดี๋ยวเนี้ยมันเกิดมันเหมือนมัดมือชกไปพวกหุ่นยนต์หรืออะไรพวกเนี้ยไอ้รอยต่อหรือข้อต่อมันมันจะไม่เหมือนกับที่ขายเป็นของเล่นจริงๆฉะนั้นเนี่ยจุดหมุนมันมันจะมีแค่แปดจุดบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นของเล่นมันจะหมุนได้ประมาณยี่สิบห้าจุด
อืม อืม อาใช่ อื ม ๆ ๆ อา
อะไรอย่างเงี้ย
ข้อต่อมันเยอะกว่า
ข้อต่อมันเยอะกว่า
อื ม ๆ ๆ
นั่นแหละมันมันมันก็เลยเป็นการแบ่งนิดนึง
อืม
เออแต่ถ้าถามว่ามีไหมแม้กระทั่งไอ้นี่ก็มีของแคปคอมทำออกมาไอ้ชื่ออะไรนะ Lost Planet
อา อา ๆตัวเกมนี้
ไอ้หุ่นยนต์ที่ที่ขึ้นขับก็มี
อืม อืม ๆ
อ่าพวกนี้มัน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 มีหมดอ่ะในยุคที่เป็นหุ่นยนต์ทั้งหมดอ่ะผมผมจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะออกมาเกือบทุกตัวที่เป็นเกี่ยวกับหุ่นยนต์อ่าเพื่อเป็นโมเดล
อืม อือๆๆ อือๆ
อืม
อือๆ
ก็ขนาดเพลงหนึ่งยังมีหุ่นยนต์เรื่องไอ้นี่เลยโวทุ่มอ่ะรู้จักโวทุ่มไหมไอ้ไอ้ที่ที่มีหุ่นที่เป็นตาหมุนหมุนได้หุ่นเขียวๆหัวกลมๆอ่ะโวทุ่ม
มันเป็นเกมใช่ไหมเฮีย?
มันมันเป็นเกมเป็นการหนังการ์ตูนมาก่อน
อ๋อ ต้องเห็น
อ่า
ต้องเห็นอือๆๆ
อ่ามันชื่อคิริโกะ
อือๆ
คนขับ
อยู่ในยุค Play หนึ่ง
ที่เป็น อยู่ในยุคหนึ่งก็มีหุ่นออกมาขายอย่างเงี้ย
อืม อือ
อืม
ๆ ๆ ๆ
เป็นไซส์หนึ่งต่อเนี่ยอันนี้เนี่ยมีมั้งอันอันนี้นี่นี่นี่จะเป็นอีกภาคหนึ่งนี่จะเป็นอย่างนี้
อ๋อ คือไอ้ตัวนี้อืม
เออเนี่ยเนี่ย Scope Dog มันชื่อ Scope Dog
อะฮะ
อ่า
อา คุ้นอะ คุ้น ๆอา
อ่าเนี่ยแหละ
อืม
มันจะมีทั้งหมดสามภาคมีหุ่นสามตัว
อืม ๆ
คิดดูแบบซื้อซื้อไม่ได้อันเนี้ยแปลคนเล่นอ่ะส่วนใหญ่ไม่ได้เล่นเกมเล่นโมเดลซื้อเก็บ
<chuckles> อ๋อ
เพราะว่าสมัยก่อนไอ้หุ่นตัวเนี้ยไม่มีขายตามหายากมากตามท้องตลาดแล้วก็มันเป็นไซส์ที่สามารถทำเป็นไอ้นี่ได้แล้วก็ทำเป็นคนนั่งได้
เออ อา
อ่า
เรียกว่ามันเริ่มมีการพลิกแพลงครับ
อ่ามันคือมันคือการลงทุนในยุคหนึ่งของหุ่นยนต์น่ะ
อืม
คือสมัยก่อนหุ่นยนต์จะมีแค่แบบอย่างเงี้ยยืนตรงๆโง่ๆ
อา เฉย ๆนิ่ง ๆอา
อ่าแต่นี่คือสามารถเปิดฝาได้เอาคนขึ้นไปนั่งขับได้
อา ๆ เรียกว่ามันมีอะไรให้ทำเยอะกว่าการแค่เอามาดูแบบทรงเดิม
อ่า ใช่
ๆอืม
ใช่หนังหนังมันมีหลายตอนอันนี้คือตอนแรกที่มันขับหุ่นสีเขียวตัวนี้ก่อน
อืม อา
แล้วก็อีกอีกตอนหนึ่งมันจะเป็น Red Shoulder มันจะหัวไหล่จะเป็นสีแดง
อา
มันจะเป็นหัวหน้าทีม
อืม
อ่านั่นแหละ
คือในชุดนี้ก็แสดงว่ามีแผ่นอยู่ในนี้ด้วย
มี
อ๋อ มีแผ่นอยู่นี่เลย
อ่าตัวเกมมันจะคล้ายๆกับ Virtual On
อา ๆ ๆ
Virtual On ที่ไล่ยิงในในฉาก
อา ๆ ๆในเกม
แต่อันนี้คือมันจะกว้างกว่ามันจะเป็นแบบกว้างๆแล้วก็ถามว่าสนุกไหมก็กลางๆแต่ว่ามันมันเป็นอะไรที่
อืม ๆ อืม ๆ ของเล่นของเล่นของเล่นอาๆ
มันเป็นของเล่นอ่าในยุคนึง
ๆ ๆ
อืมมีสามกล่อง
อืม อืม
อืมนั่นแหละผมก็บ้าอยู่แป๊บนึงเอออุตส่าห์ไปซื้อโมเดลตัวหนึ่งต่อหกมาใช้
<laughs> อา
ซื้อมามามาเก็บเนี่ยตัวขนาดเนี้ยเออแล้วแกะข้างในมาได้แบบทำทุกอย่างได้เหมือนกัน
อา อ๋อ อา
เออ ก็บ้าอยู่ชุดหนึ่งเพราะว่าตอนนั้นพอดีไปดูการ์ตูนเยอะไปหน่อยก็เลยแบบติดใจมัน
อาอินอินอิน อินอืม
อิน
ๆจัดเสียเลย
เพราะว่าเพราะว่าถ้าไปดูการ์ตูนอ่ะคุณจะรู้เลยว่าไอเนี่ยพระเอกอ่ะเป็นคนที่ lucky เก้าเก้าเก้า
อา
แหมยิงปืนในห้องปิดตายอ่ะไม่ตายอ่ะแต่โดนผู้ร้ายตาย
อา นี่เรื่องโชค โชคแล้ว <laughs> ถ้าถ้าเป็น
คือแบบมึงไปดูได้เลยขำ
เป็น เป็นในเกม เกมนี้ก็เรียกว่าค่า สเตตัส ตัวนี้
เออเหมือนเหมือนเล่นเกม Lucky Man อ่ะ
อาๆ
เออเดินไป Lucky Man ไม่เคยตายอ่ะ
อา
เออนั่นแหละแบบเดียวกันแต่ถ้าเกิดโชคอ่ะผมว่าอันเนี้ยโหดกว่า
อื ม ๆ ๆ ๆ
Lucky Man
เออ พอเฮียพูดถึงเกม Lucky Man เออ มันก็ทำให้นึกถึงอดีตเลยนะ เกมนี้เออใช่
อ่าใช่ใช่ คือคือบางทีแบบอ่าไอ้การ์ตูนพวกเนี้ยมันเป็นการ์ตูนแก๊ก
อา
เราต้องเข้าใจว่ามันเป็นการ์ตูนที่แม่งไม่ได้ยาวแต่ละแต่ว่ามันทำให้เรามันหัวเราะได้อ่ะ
อา
อ่าผมว่ามันมันเป็นอะไรที่โอเคมึงจะมึงจับจุดถูกแล้วก็ช่วงเวลาที่แบบในช่วงนั้นน่ะมันมีแก๊กอะไรมันก็พยายามยัดใส่อะไรอย่างเงี้ยเออผมว่ามันก็ตลกดี
ใช่ อื มๆๆ อา
เออมันทำให้เราคิดถึงได้ถึงทุกวันนี้ไง
อา
อ่าถ้าเราไปดูการ์ตูนแก๊กปัจจุบันเนี่ยเราก็ไม่ขำ
ใช่ อื
อ่าใช่ไหม
ม ๆ ๆ
มันจะมีการ์ตูนแก๊กอย่างหนึ่งก็การ์ตูนแก๊กของไอไอไออะไรอ่ะชากันดั้มอะไรเงี้ยการ์ตูนแก๊กอ่ะ
อาอืม
ที่มันนี้เอาออกเป็นหนังสือมาแล้วก็ฮาสุดๆเพราะเรารู้เราเราอยู่กับมันมาตั้งแต่ยุคนั้นอ่านั่นแหละประมาณนั้นแหละครับ
อืม อืม ในยวงนั้นในยุคนั้น อาๆ อืม ๆ ๆ ๆ ใช่
เอ๊ะไม่เกี่ยวกับเกมเลยนะไปไกลแล้ว
เออ ไม่เกี่ยวกับเกมเลยวันนี้ <laughs> โอเค
ไปไกลแล้วไปไกล
วันนี้บังเอิญ บังเอิญเดินผ่านร้านเฮีย
อ่าจ้ะ
เอ่อ แล้วเฮียเห็นกำลัง บ ทำนู่นทำนี่อยู่ นึกว่า เอ๊ ทำอะไรอยู่ ก็เลยเข้ามาทักทาย
ครับครับ
ครับผม อืมก็
ก็โดยปกติก็มีของใหม่เรื่อยๆแหละที่ร้านอ่า
อา มามาใหม่เรื่อยๆอา
มาใหม่เรื่อยๆใครแม่งไม่เคยเจอเนี่ยร้านเนี่ยแม่งใหม่แม่งเกือบทุกๆอาทิตย์เนี่ย
อืม ๆ
ถามถามคุณขันดูคุณขันก็รู้
ใช่ ๆ
อืมเปลี่ยนแม่งทุกอาทิตย์อ่ะ
ใช่
เอออ่ะเปลี่ยนนิดนึงใหม่มาเปลี่ยนในที่นี้คือขายทิ้งนะ
อืม อา
ไม่ได้ว่าหมายว่าเอากลับบ้านนะ
ใช่ มีคนเอา
เออ
มีคนเป็นเจ้าของอา
มีคนเอาอ่ามีคนเป็นเจ้าของฉะนั้นเนี่ยมันมีเปลี่ยนเรื่อยๆ
อืม อืมๆๆ
เออผมก็จะไม่เอามาซ้ำหรอกเพราะว่าจริงๆแล้วเกมอ่ะยังมีอะไรที่แบบให้น่าค้นหาอีกเป็นกระตัก
ๆ อา
อ่าเพียงแต่ว่าเราจะจับจับจุดตรงนั้นน่ะแล้วเอามาขยี้ได้ไหมอ่าเพราะบางทีแบบบางคนเนี่ยก็รู้ว่าเกมพวกเนี้ยบางคนแบบหน้าปกไม่เคยเจอหรือแบบแผ่นไม่เคยเจอคุณอาจจะเห็นที่ร้านนี้ก็ได้ไอเกมที่มันไม่เคยเจอ
ใช่ อืมๆ อา ใช่ๆอืมๆ
อ่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันดันเป็นเกมสนุกก็มี
อืม
เออเพราะว่าบางทีในยุคนั้นพวกเราบริโภคก๊อปปี้กันจนเกินไปแกก็ต้องเข้าใจ
อา อาใช่
พอก๊อปปี้ปุ๊บเราแม่งไม่เคยเจอหน้าปก
ไม่มีคุณค่าเออ แล้วก็ไม่เห็นคุณค่า
อ่าแล้วก็ไม่เคยเห็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีเยอะ
อืม อืม
ตามนั้นแหละ
ใช่ ๆ ๆ โอเคครับผม
เรายังทำได้อีกหลาย อี พี คุณขัน่
ใชๆครับผม
ขำๆ
ครับ
เออได้ยินดีครับ
ผม ครับ ครับ
ได้